ใครนะครับเป็นคนที่ชอบนอนดึกยันเช้าเลย แล้วเวลาตื่นเช้าไปเรียนแบบเนี้ยหรือตื่นไปทำงานก็จะง่วงๆหน่อยนะครับ มันก็จะทำให้ร่างกายของเรานะครับไม่สดชื่น ตื่นมาก็จะงงๆมึนๆหน่อย เวลาเรียนก็ตอบอาจารย์ไม่ได้ เวลาไปทำงานก็ตอบหัวหน้าไม่ได้
ก็ช่วงนี้ค่ะ อากาศเปลี่ยนบ่อยๆ หลายๆท่านก็อาจจะมีอาการที่คันคอแสบคอคอเหนียว จะมีอาการไอบ่อยๆ นั่นเองนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยคือเป็นคนที่เป็นต่อมทอนซิลอักเสบบ่อยมาก เวลาเป็นนะโหทรมานมากเลย กินอะไรก็ไม่ได้ แถมเป็นไข้นอนซม 2-3 วัน
เราชอบเป็นร้อนในบ่อยมาก
เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบเป็นร้อนในแบบเราเลย
คือมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโซเดียมซิเตรตดีไฮเดรตนะครับ ช่วยในการปรับสมดุลในร่างกายของเรานะครับให้กลับมาเป็นปกติก็จะไม่ป่วย
ความเป็นกรดในกระแสเลือด ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเข้าสู่สภาวะปกติได้ง่ายขึ้นนะคะ
รู้สึกได้เลยว่าผลลัพธ์มันดีมากๆนะคะ ที่แบบเราไอบ่อยๆเนี่ยค่ะ หายไปเลยนะคะ บอกได้เลยว่าทานง่ายมากแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
แนะนำให้ไปหามาลองใช้กันนะครับ มันก็จะช่วยลดรอย
ปรับสมดุลร่างกาย
Bodycool กันค่ะ